คุณจะเชื่อไหมว่าความลับที่ถูกซ่อนมากว่า 25 ปี สามารถเปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งไปตลอดกาล แม่บ้านธรรมดากลับกลายเป็นกุญแจสำคัญที่เปิดเผยความจริง และเมื่อชายต่างชาติเข้ามา สิ่งที่ประธานสาวไม่เคยรู้จะทำให้เธอช็อกจนยืนไม่ติด คุณพร้อมจะค้นพบความจริงครั้งนี้ไปกับเราไหม ประธานสาวจ้องจอประชุมด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียด แสงแดดจากกระจกใสสะท้อนบนโต๊ะไม้จนวูบวาบเข้าตา เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นหินอ่อนดังแผ่วเบา เธอกำลังจะเริ่มการนำเสนอสำคัญที่สุดในรอบปี ประตูห้องประชุมเปิดออกอย่างช้าๆ แม่บ้านวัยกลางคนก้าวเข้ามาพร้อมผ้าเช็ดมือในมือ ทั้งห้องเงียบสนิท กลิ่นน้ำยาทำความสะอาดจางๆลอยปะปนกับกลิ่นกาแฟร้อน ประธานสาวขมวดคิ้ว เธอสงสัยว่าทำไมแม่บ้านจึงเข้ามาในเวลานี้ ทันใดนั้นชายชาวต่างชาติที่นั่งอยู่ปลายโต๊ะหันมามอง แววตาของเขาสั่นไหวราวกับจำบางสิ่งได้ แม่บ้านชะงัก เธอสูดลมหายใจลึกจนหน้าอกกระเพื่อม เสียงของเธอออกมาเป็นภาษาต่างประเทศที่ชัดเจนราวเจ้าของภาษา ทุกคนในห้องเบิกตากว้าง ประธานสาวรู้สึกเย็นวาบตั้งแต่ท้ายทอยไหลลงสันหลัง หัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยินในความเงียบ ชายชาวต่างชาติยืนขึ้นอย่างช้าๆ เขาเอ่ยตอบด้วยน้ำเสียงสั่น สีหน้าของแม่บ้านเปลี่ยนไป รอยยิ้มขมปรากฏบนริมฝีปากที่สั่นระริก ประธานสาวก้าวถอยหนึ่งก้าว เธอไม่เคยเห็นสองคนนี้รู้จักกันมาก่อน แม่บ้านยกมือขึ้นแตะอกตัวเอง สายตาเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดสะสมมานาน คำบางคำหลุดออกจากปากแม่บ้าน คำที่ประธานสาวไม่เคยคาดคิดว่าจะได้ยินในชีวิต ชายชาวต่างชาติยืนแข็งราวรูปปั้น สีหน้าเขาแปรเปลี่ยนเป็นความโศกเศร้าอย่างลึก บรรยากาศในห้องเหมือนถูกบีบอัด อากาศอุ่นๆกลับกลายเป็นหนักอึ้งจนหายใจติดขัด ประธานสาวพยายามตั้งสติ เธอกวาดตามองทุกคนที่ยังอึ้งอยู่กับสิ่งที่ได้ยิน แม่บ้านค่อยๆหันมามองเธอ ดวงตาคู่นั้นสะท้อนความลับที่ถูกเก็บไว้ยาวนาน เธอเอ่ยชื่อจริงของประธานสาว น้ำเสียงช้าชัดและหนักแน่น ประธานสาวนิ่งงัน จู่ๆภาพความทรงจำสมัยเด็กก็แล่นวาบเข้ามาในหัว แม่บ้านสูดหายใจอีกครั้ง ราวกับเตรียมบอกความจริงที่ถูกฝังลึกมานานกว่า 25 ปี และก่อนที่ใครจะเอ่ยถาม ชายชาวต่างชาติก็พูดประโยคหนึ่งออกมาอย่างชัดเจน เสียงนั้นดังก้องทั่วห้อง ทำให้ประธานสาวรู้สึกเหมือนไม่มีน้ำหนักยืนอยู่บนพื้น แม่บ้านหลับตาลง เธอพยักหน้าอย่างยอมรับในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ชายคนนั้นจ้องตรงไปที่ประธานสาว สายตาของเขาเต็มไปด้วยความจริงที่ไม่อาจปิดบังอีกต่อไป ประธานสาวตัวแข็งค้าง เสียงลมหายใจของเธอดังชัดเจนในความเงียบที่ถาโถมเข้ามา แสงไฟเหนือศีรษะสั่นวูบเล็กน้อย เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งห้องกำลังหดเล็กลงทีละน้อย ชายชาวต่างชาติสูดหายใจลึก เขาก้าวออกจากเงามืดของปลายโต๊ะ รองเท้าหนังของเขากระทบพื้นหินอ่อนอย่างหนักแน่น แม่บ้านมองตามเขา แววตาเหมือนกำลังขอร้องให้เธอเตรียมใจรับบางสิ่ง ประธานสาวขยับริมฝีปาก แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ชายคนนั้นหยุดยืนตรงหน้าเธอ ลมหายใจอุ่นปะทะผิวแก้มของเธอเล็กน้อย เธอรับรู้ได้ถึงกลิ่นโคโลนอ่อนๆที่คุ้นอย่างประหลาด แม่บ้านก้าวเข้ามาใกล้ มือที่กำผ้าเช็ดมือสั่นจนเนื้อผ้าสะท้อนแสงไฟ เธอพูดประโยคหนึ่ง ประโยคที่ชวนให้หัวใจประธานสาวกระตุก ชายชาวต่างชาติยืนยันคำของแม่บ้าน น้ำเสียงของเขาสั่นแต่ชัดเจนทุกถ้อยคำ ประธานสาวรู้สึกเหมือนเลือดไหลย้อนขึ้นศีรษะ ปลายนิ้วของเธอเย็นลงราวกับแตะก้อนน้ำแข็ง เธอพยายามปฏิเสธ พยายามบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่เสียงที่เปล่งออกมานั้นเบากว่าเสียงหัวใจที่เต้นรัว แม่บ้านยื่นมือไปแตะแขนเธอ สัมผัสนั้นคุ้นเคยจนความทรงจำเก่าๆพุ่งกลับมาอย่างแรง ภาพบ้านไม้เก่าในวัยเด็กแล่นผ่านในหัว ภาพหญิงคนหนึ่งที่คอยอุ้ม คอยปลอบ คอยปิดบังบางสิ่งไว้หลังแววตาอ่อนโยน แม่บ้านเอ่ยชื่อหนึ่ง ชื่อที่ประธานสาวไม่เคยได้ยินมานานหลายสิบปี ชายคนนั้นชะงัก น้ำตาใสๆไหลรินที่หางตาเขาโดยไม่ปิดบัง เขายกมือขึ้น ดึงสร้อยเส้นหนึ่งออกมาจากเสื้อเชิ้ต จี้โลหะเล็กๆสลักอักษรเดียวกับชื่อที่แม่บ้านเพิ่งพูด ประธานสาวก้าวถอยอีกหนึ่งก้าว โลกทั้งใบหมุนติ้วจนเธอต้องจับขอบโต๊ะประคองตัวเอง เสียงในห้องหายไปทั้งหมด เหลือเพียงเสียงหายใจของเธอเองที่ดังชัดเหมือนก้องในกะโหลก ชายคนนั้นยื่นสร้อยให้เธอ มือของเขาสั่นไม่ต่างจากแม่บ้าน แม่บ้านกระซิบช้าๆ บอกว่าสร้อยนั้นควรอยู่กับเธอมาตั้งแต่แรก แต่เธอไม่เคยได้รู้ ประธานสาวเอื้อมมือไปรับ ปลายนิ้วสัมผัสโลหะเย็นเฉียบ ความหนักของมันเหมือนความจริงที่ถาโถมเข้ามาทั้งหมดในครั้งเดียว ชายต่างชาติพูดขึ้นอีกครั้ง แต่ละครั้งที่เขาออกเสียง เธอรู้สึกเหมือนถูกดึงกลับไปยังอดีตที่เธอไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ แม่บ้านยืนนิ่ง ดวงตาของเธอแดงก่ำ แต่แฝงด้วยความโล่งใจที่ปวดร้าว ประธานสาวเงยหน้าขึ้นช้าๆ เธอมองทั้งสองคนสลับกัน หัวใจของเธอกำลังเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ชายคนนั้นสูดหายใจลึก เขาเอ่ยประโยคที่เปลี่ยนบรรยากาศทั้งห้อง ทำให้ทุกคนที่ยืนอยู่เหมือนถูกตรึงร่างเอาไว้ในที่เดิม ประธานสาวไม่กระพริบตา เธอรอฟัง รอให้ความจริงที่ถูกซ่อนมานานกว่า 25 ปี หลุดออกมาจากปากเขาอย่างชัดเจนที่สุด และเมื่อเขาเริ่มพูดประโยคถัดไป เธอรู้ทันทีว่าโลกของเธอ จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ชายชาวต่างชาติเม้มริมฝีปาก เหมือนพยายามห้ามไม่ให้เสียงสั่นมากไปกว่านี้ เขาก้าวเข้าใกล้อีกเพียงครึ่งก้าว ระยะห่างเท่านี้ทำให้ประธานสาวได้ยินแม้ แต่เสียงลมหายใจที่ตะกุกตะกักของเขา ดวงตาสีฟ้าของเขาสั่นระริก คล้ายคนที่กัดฟันฝืนบอกความจริงที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิต แม่บ้านยืนนิ่งอยู่ข้างเขา มือที่เคยสั่นบัดนี้กำแน่นราวกับยึดความกล้าที่เพิ่งรวบรวมมาได้ทั้งหมด ประธานสาวรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบช้าๆ มือที่จับขอบโต๊ะเย็นเยียบ ปลายเล็บจิกลงในเนื้อโดยไม่รู้ตัว ชายคนนั้นเงยหน้าขึ้น และเอ่ยคำแรกของประโยคที่ทำให้ห้องทั้งห้องดูมืดลง เสียงของเขาหนักแน่น แต่แฝงด้วยความกลัวบางอย่างที่ซ่อนอยู่ลึก ประธานสาวกลืนน้ำลายด้วยความยากลำบาก ลมหายใจติดขัด คอแห้งราวกับถูกผูกด้วยเชือกที่มองไม่เห็น แม่บ้านหลุบตา เหมือนรู้ว่าเหตุผลของทุกสิ่งกำลังจะถูกเปิดเผยจนหมดเปลือก ชายชาวต่างชาติเริ่มเล่าช้าๆ แต่ละครั้งที่เขาออกเสียง บรรยากาศในห้องยิ่งหนักแน่นเหมือนมีเงามืดกดทับทุกคน เขาบอกว่าเขาเคยอยู่ในประเทศนี้ เมื่อ 25 ปีก่อน ในช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวายและอันตราย เขาบอกว่าเขาได้พบผู้หญิงคนหนึ่ง หญิงสาวที่อ่อนโยนกล้าและเต็มไปด้วยความหวัง หญิงสาวที่เขาไม่เคยลืมแม้เพียงวันเดียว ประธานสาวรู้สึกขนลุก ไม่ใช่เพราะเรื่องที่ได้ยิน แต่เพราะน้ำเสียงของเขา มันไม่ใช่เพียงการเล่าเรื่อง มันคือการสารภาพ แม่บ้านยืดหลังขึ้นเล็กน้อย เธอพยายามซ่อนสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ชายคนนั้นเอื้อมมือไปแตะจี้บนสร้อย เสียงโลหะกระทบกันเบาๆ แต่ชัดเจนเหมือนระฆังในความเงียบ เขาบอกว่า จี้เส้นนี้ทำขึ้นมาเพียง2 ชิ้น เป็นสัญลักษณ์ของสายสัมพันธ์ที่เขากับหญิงคนนั้นเคยให้คำสัญญาไว้ต่อกัน ประธานสาวรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหายไป หัวใจเต้นแรงจนนิ้วมือชา เธอมองสร้อยในมือของเธอ และจี้ในมือของเขา ราวกับทั้งสองชิ้นกำลังเรียงรอยต่อของความจริงที่หล่นหายไป แม่บ้านยื่นมือมาจับไหล่ของประธานสาวเบาๆ สัมผัสนั้นสั่น เต็มไปด้วยความรู้สึกผิดที่ยาวนานเกินกว่าจะซ่อน ชายคนนั้นสูดลมหายใจลึกๆ ก่อนจะพูดประโยคต่อไป ประโยคที่ทุกคนในห้องรอฟัง แม้แต่คนที่ไม่เข้าใจภาษาของเขายังรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนของคำที่กำลังจะออกมา ประธานสาวยืนนิ่ง ดวงตาเบิกกว้าง เธอรับรู้ได้ ว่าชีวิตของเธอกำลังจะถูกแบ่งออกเป็นสองเส้น ก่อนประโยคนี้ และหลังประโยคนี้ ชายชาวต่างชาติเปิดปากอีกครั้ง และความจริงที่ถูกซ่อนไว้ตลอด 25 ปีก็ค่อยๆ หลุดออกมา พร้อมกับเสียงที่สั่นสะท้านราวกับแบกความฝันที่แตกสลายเอาไว้ทั้งชีวิต เสียงหายใจของชายชาวต่างชาติหนักขึ้น คล้ายเขาต้องดึงความกล้าจากส่วนลึกที่สุดในจิตใจออกมาใช้จนหมด เขามองประธานสาวตรงๆ ดวงตานั้นเปี่ยมไปด้วยความเจ็บ ความอาลัย และความหวังริบหรี่ที่เหมือนจะดับลงทุกวินาที แม่บ้านยืนนิ่งเหมือนกำลังแบกรับแรงสั่นสะเทือนนี้ไปพร้อมกัน เธอหลุบตาช้อนตามองประธานสาวแล้วหลุบลงอีกครั้ง ท่าทางนั้นเหมือนคนที่ยอมรับความผิดของตนเองจนหมดสิ้น ชายชาวต่างชาติเปล่งเสียงช้าๆ แต่ละคำชัดและหนักราวกับก้อนหินร่วงกระแทกพื้นหินอ่อน สะท้อนก้องในความเงียบที่กดดันจนแทบหายใจไม่ออก ประธานสาววูบไหวในอก ร่างกายของเธอเกร็งแน่น เหมือนอุณหภูมิในห้องลดต่ำลงกระทันหัน เขาบอกว่าเขาตามหาผู้หญิงคนนั้นมานาน ตามหาอย่างไม่ลดละ แต่ทุกเส้นทาง ทุกเบาะแส ทุกชื่อ กลับจมหายไปในหมอกของกาลเวลา จนกระทั่งเขาเห็นเธอ ประธานสาวตรงหน้า ผู้หญิงที่มีดวงตาคล้ายผู้หญิงคนนั้นอย่างไม่น่าเชื่อ ผู้หญิงที่เขารู้สึกถึงความผูกพันตั้งแต่ยังไม่ทันได้รู้ชื่อ ชายคนนั้นหายใจแรงขึ้นหนึ่งครั้ง เหมือนกำลังจะยอมรับสิ่งที่เขาไม่เคยกล้าพูดมาตลอดชีวิต แม่บ้านเงยหน้า น้ำตาเอ่อคลอ ทั้งที่เธอเคยบอกตัวเองว่าต้องเข้มแข็งในวันนี้ เธอก้าวไปยืนข้างเขา และบอกประธานสาวว่า ความจริงนี้ไม่ใช่เรื่องของเขาคนเดียว แต่เป็นเรื่องที่เธอเองปิดบังไว้ เพื่อปกป้องเธอ เพื่อให้เธอมีชีวิตที่ไม่ต้องถูกลากกลับสู่อดีตอันแสนเจ็บปวด ประธานสาวหน้าชา ลมหายใจหายไปครู่หนึ่ง เธอมองแม่บ้านด้วยสายตาที่สั่นไหว สายตาที่เต็มไปด้วยทั้งความสับสนและคำถามนับร้อย แม่บ้านเม้มปากแน่น มือที่กำผ้าเช็ดมือขาวซีดจนเห็นเส้นเลือด แล้วเธอก็พูด เสียงช้าหวานปนสั่น เหมือนคนที่ยอมรับว่ากำลังเปิดประตูที่ปิดตายมานานเกินไป เธอบอกว่าแม่ของประธานสาวเคยเป็นหญิงที่หนีจากอันตราย หญิงที่ปกป้องบางสิ่งไว้ด้วยชีวิต หญิงที่ต้องทิ้งคนรัก และทิ้งความจริงทั้งหมดเพื่อความปลอดภัยของลูกในครรภ์ ประธานสาวรู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้าสั่น คอของเธอแห้งจนกลืนน้ำลายแทบไม่ลง ชายชาวต่างชาติยกจี้ขึ้นเทียบกับจี้ในมือเธอ ทั้งสองชิ้นเหมือนกันทุกประการ แม้แต่รอยขีดเล็กๆบนขอบก็ตรงกันราวกับถูกผ่าออกจากกันครึ่งหนึ่ง เขาพูดประโยคสำคัญ ประโยคที่เสียงเบากว่าก่อนหน้า แต่กลับดังที่สุดในหัวประธานสาว คำหนึ่งพุ่งเข้าหูเธอ คำที่ทำให้ทุกความทรงจำพร่าเลือนในอดีตเริ่มจัดเรียงตัวเองใหม่ คำที่ทำให้โลกของเธอหยุดหมุนในเสี้ยววินาที แม่บ้านยกมือขึ้นปิดปาก น้ำตาไหลไม่หยุด เหมือนเธอรอเวลานี้มาตลอด 25 ปี ประธานสาวไม่ขยับ ยืนค้าง เหมือนร่างกายไม่ยอมตอบสนอง ชายชาวต่างชาติก้าวเข้าใกล้ขึ้นหนึ่งก้าว เสียงรองเท้าหนังกระทบพื้นห้องประชุมดังก้อง และเขาพูดประโยคสุดท้ายที่ตอกย้ำทุกอย่างที่กำลังจะเปลี่ยนไป ประโยคที่บอกว่า ความจริงที่ประธานสาวตามหามาทั้งชีวิต ไม่ได้หายไป มันยืนอยู่ตรงหน้าเธอแล้ว พร้อมจะเปลี่ยนอนาคตของเธอทั้งหมดในพริบตา ชายชาวต่างชาติยืนนิ่ง ลมหายใจของเขาสั่นหอบเหมือนกำลังต่อสู้กับอารมณ์ที่กดทับมานานเกินไป ประโยคที่เขาพูดทำให้บรรยากาศในห้องประชุมหยุดนิ่ง เหมือนทุกโมเลกุลของอากาศถูกตรึงไว้กับที่ ประธานสาวยืนนิ่งเหมือนรูปสลัก สมองของเธอว่างเปล่า แต่หัวใจกลับเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนมันจะทะลุออกมาจากอก แม่บ้านยกมือขึ้นเช็ดน้ำตา เธอพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงของเธอสั่นจนไม่มีคำใดชัดเจน ชายชาวต่างชาติเบือนมองแม่บ้าน สายตาของเขาอ่อนลง เหมือนต้องการบอกว่าเขาไม่เคยโกรธ ไม่เคยตำหนิ แม้ความลับนี้จะพรากเวลาชีวิตของเขาไป 25 ปี แม่บ้านสูดหายใจลึก เธอยกมือขึ้นแตะอกตัวเอง เหมือนกำลังรวบรวมความกล้าสุดท้าย แล้วเธอจึงหันกลับไปมองประธานสาว ดวงตาของเธอแดงก่ำ แต่เต็มไปด้วยความรักที่กดทับอยู่ตลอดระยะเวลาที่ยาวนาน เธอบอกว่า วันที่แม่ของประธานสาวจากไป แม่บ้านเป็นคนรับปากว่าจะปกป้องเด็กหญิงตัวเล็กๆที่เหลืออยู่ ปกป้องจากความแค้นของคนที่ตามล่า จากอำนาจที่พร้อมทำลาย จากอดีตที่อาจไม่เคยปล่อยให้ใครได้อยู่รอด ประธานสาวนิ่ง ได้ยินเสียงเลือดในหูตัวเองชัดกว่าทุกสิ่ง แม่บ้านบอกว่า เธอไม่เคยคิดว่าความจริงจะย้อนกลับมาในวันนี้ แต่เมื่อเห็นชายชาวต่างชาติในห้องประชุม เธอรู้ทันทีว่าเธอไม่ควรปิดบังอีกต่อไป ชายคนนั้นยกภาพถ่ายเก่าในกระเป๋าเสื้อขึ้นมา ขอบกระดาษเริ่มเหลือง รูปผู้หญิงคนหนึ่งยืนยิ้ม ท้องของเธอโตชัด ข้างๆคือชายในรูปเดียวกับคนที่ยืนอยู่ตรงหน้า มือของประธานสาวสั่น เธออยากปฏิเสธ อยากบอกว่าเป็นเรื่องบังเอิญ แต่สายตาในภาพนั้นคือสายตาที่เธอคุ้น สายตาที่เธอมองเห็นในกระจกทุกวัน ชายชาวต่างชาติขยับเข้าใกล้ เสียงรองเท้าหนังก้องในความเงียบ จนเหมือนทุกคนในห้องกลั้นหายใจพร้อมกัน เขายื่นภาพให้เธอ และบอกว่า ภาพนั้นถ่ายก่อนที่ทุกอย่างจะแตกสลาย ก่อนที่เธอจะลืมตามาดูโลกเพียงไม่กี่เดือน ประธานสาวรับภาพมา มือของเธออ่อนแรงจนแทบทำรูปตก หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บ ภาพอดีตที่เธอไม่เคยรู้ว่ามี กำลังทุบประตูเข้ามาโดยไม่ให้เธอได้เตรียมใจ แม่บ้านเดินเข้ามาใกล้ เธอพูดเสียงแผ่วเบา คำที่เธออยากพูดมาตลอดหลายปี แต่ไม่เคยกล้าพูด เธอบอกประธานสาวว่า เธอไม่ใช่เพียงแม่บ้านที่ดูแลเธอตั้งแต่เด็ก เธอคือคนที่สัญญากับแม่ของเธอ ว่าจะปกป้องเธอด้วยชีวิต ประธานสาวเงยหน้าอย่างช้าๆ ขนลุกซู่ทั่วร่าง ราวกับความจริงกำลังลากเธอเข้าใกล้ขอบเวที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ชายชาวต่างชาติมองเธอ รอยยิ้มเจ็บปวดผุดขึ้น เขายกมือขึ้นแตะแก้มตัวเองเหมือนจะห้ามน้ำตา แล้วเขาก็พูด ด้วยน้ำเสียงที่ลึก แน่น และเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ถูกกดทับมานานเกินกว่าจะห้ามได้ เขาบอกว่า เขาไม่มาที่นี่เพื่อรื้อฟื้นอดีต แต่เพื่อเจอเธอ เพื่อพบคนที่เขาตามหามาตลอดชีวิต เพื่อพบลูกของเขาเอง ห้องทั้งห้องนิ่งงันเหมือนเวลาหยุดเดิน แม่บ้านทรุดนั่งลงบนเก้าอี้ น้ำตาไหลไม่หยุด เหมือนภูเขาแห่งความลับพังทลายลงในเสี้ยววินาที ประธานสาวยืนนิ่ง ใบหน้าชา รู้สึกเหมือนร่างกายไม่ใช่ของตัวเอง ความรู้สึกทุกอย่างประดังเข้ามาจนเกินจะรับไหว ชายคนนั้นมองเธอด้วยแววตาสั่นไหว รอคำตอบ รอการยอมรับ รอแม้แต่เพียงการหายใจเข้าของเธอ เธอเปิดปาก ลมหายใจสั่น เสียงที่เอ่ยออกมาเบามาก แต่หนักมากสำหรับเธอเอง และก่อนที่เธอจะพูดประโยคถัดไป เสียงบางอย่างจากประตูห้องด้านหลังดังขึ้น ดึงสายตาทุกคู่ให้หันไปพร้อมกัน เสียงฝีเท้าที่ก้าวเข้ามาช้าๆ ดังก้องในห้องประชุม ทุกคนหันไปมอง ประธานสาวรู้สึกเหมือนเวลาแช่แข็ง ประตูเปิดกว้าง เงาร่างสูงโปร่งปรากฏอยู่ในกรอบ ชายคนนั้นสวมชุดคลุมสีเข้ม แต่มีบางอย่างในท่าทางทำให้ทุกสายตาต้องจดจ้อง แม่บ้านก้าวถอยหลังเล็กน้อย ร่างกายสั่นราวกับลมหนาวพัดผ่าน ชายแปลกหน้าเอ่ยชื่อประธานสาว น้ำเสียงนั้นเย็นเฉียบแต่ทรงอำนาจ เหมือนคำสั่งที่ทุกคนในห้องต้องรับฟังโดยไม่อาจขัด ประธานสาวก้าวถอยหลัง ขาแทบทรุด หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะระเบิด ชายชาวต่างชาติที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอ สีหน้าสั่นระริก เหมือนกำลังต่อสู้กับความรู้สึกที่แทบจะครอบงำตัวเอง แม่บ้านทรุดตัวลง น้ำตาไหลไม่หยุด เธอพยายามจะบอกอะไรบางอย่าง แต่เสียงแทบไม่ออก ชายแปลกหน้าเดินเข้ามาใกล้ แววตาของเขาเหมือนอ่านทุกความลับในห้องนี้ ทุกความรู้สึกของประธานสาว แม้แต่ความคิดที่ซ่อนลึกที่สุด ประธานสาวสะดุ้ง มือทั้งสองเกร็งแน่น หัวใจเต้นรัวจนเธอแทบควบคุมไม่ได้ ชายชาวต่างชาติยื่นมือไปจับแขนเธอ สัมผัสนั้นอบอุ่น แต่เต็มไปด้วยความหนักอึ้ง เหมือนพลังงานจากอดีตถูกส่งผ่านเข้ามา ชายแปลกหน้าพูดเสียงต่ำ น้ำเสียงนั้นทรงอำนาจ แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ซ่อนลึก เขาบอกว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ ไม่ใช่เพียงเรื่องบังเอิญ ทุกอย่างถูกวางแผน ทุกการกระทำถูกกำหนดให้เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ประธานสาวรู้สึกเหมือนโลกของเธอสั่นไหว ความรู้สึกของเธอประสานกับความจริงที่เพิ่งเปิดเผย หัวใจเหมือนถูกดึงด้วยเชือกมองไม่เห็น แม่บ้านยกมือขึ้นแตะหน้าอก เธอสูดลมหายใจลึก เหมือนกำลังรวบรวมความกล้าที่หายไป ชายชาวต่างชาติเริ่มเล่า เรื่องราวของอดีตที่ทุกคนในห้องไม่เคยรู้ เรื่องราวของคนสองคน เรื่องราวของสัญญาที่ไม่อาจลืม เรื่องราวที่ซ่อนอยู่หลังรอยยิ้ม และความเจ็บปวดที่ถูกเก็บเป็นความลับ ประธานสาวรู้สึกเหมือนโลกหมุนช้าลง ทุกคำพูดเป็นเหมือนลูกศรพุ่งตรงไปในใจ ทุกเรื่องราวเชื่อมโยงกับชีวิตของเธอเอง ชายแปลกหน้ากล่าวต่อ เผยความลับที่ซ่อนมากว่า 25 ปี ความลับที่ทำให้ชีวิตของทุกคนเปลี่ยนไป ความลับที่หากรู้ช้าไปกว่านี้ อาจทำให้ทุกอย่างสายเกินแก้ แม่บ้านยกมือขึ้นจับมือประธานสาว น้ำตาไหลพราก ทั้งสองรู้สึกถึงความผูกพันที่ไม่เคยถูกกล่าวถึง ชายชาวต่างชาติยืนนิ่ง แต่สายตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เหมือนกำลังบอกว่า ทุกอย่างกำลังเปลี่ยน และไม่มีทางหวนกลับ ประธานสาวค่อยๆสะกดใจ พยายามตั้งสติ ทุกอย่างรอบตัวเหมือนเคลื่อนช้า แต่หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด ชายชาวต่างชาติพูดอีกครั้ง คำพูดนี้ชัดเจน และแรงมากพอที่จะทำให้เธอสติหลุด แต่ก็ทำให้เธอเข้าใจความจริงทั้งหมด ประธานสาวรู้สึกเหมือนน้ำหนักทั้งหมดในชีวิต ตกลงมาทับตัวเธอพร้อมกัน ความกลัว ความเจ็บปวด ความสับสน ทั้งหมดเข้ามาในหัวใจเธอพร้อมกัน แม่บ้านลูบแขนเธอเบาๆ พยายามถ่ายทอดความอบอุ่นและความมั่นใจ ชายแปลกหน้าเดินเข้ามาใกล้ ยืนตรงหน้าเธอ สายตาเต็มไปด้วยคำถาม รอคำตอบ รอการยอมรับ รอการเผชิญหน้ากับความจริงที่ถูกซ่อนมานาน ประธานสาวค่อยๆยกมือขึ้น สั่นระริก แต่ยืนยันในความตั้งใจของตัวเอง เธอพร้อมเผชิญหน้ากับทุกความจริง พร้อมรับความลับที่ถูกซ่อนไว้มา 25 ปี และพร้อมที่จะเปลี่ยนชีวิตของทุกคนในห้องนี้ตลอดไป ห้องประชุมเงียบสนิท ยกเว้นเสียงหัวใจของเธอ เสียงลมหายใจของทุกคน และเสียงอดีตที่เพิ่งถูกเปิดเผยออกมาอย่างสมบูรณ์ ทุกสายตาในห้องจับจ้องไปที่เธอ รอคำตอบ รอการตัดสินใจ รอให้โลกทั้งโลกเปลี่ยนไปในวินาทีถัดไป ประธานสาวเงยหน้าขึ้น สายตาของเธอหนักแน่นกว่าที่เคย หัวใจยังเต้นแรงแต่ไม่หวาดกลัวอีกต่อไป เธอแลเห็นชายชาวต่างชาติ เห็นแม่บ้าน เห็นอดีตและความทรงจำที่ถูกซ่อนไว้มา 25 ปี ทุกสิ่งที่เคยเป็นความลับตอนนี้อยู่ตรงหน้า ชัดเจนและไม่มีอะไรต้องปิดบังอีก เธอค่อยๆยิ้ม รอยยิ้มนั้นไม่หวานเจือปน แต่เต็มไปด้วยความสงบ เหมือนยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น และพร้อมเดินหน้าต่อไปด้วยความเข้าใจ แม่บ้านน้ำตาไหล แต่คราวนี้เป็นน้ำตาแห่งความโล่งใจ เธอเอื้อมมือกุมมือประธานสาว ทั้งสองยิ้มให้กันโดยไม่ต้องพูดคำใด ชายชาวต่างชาติถอนหายใจลึก สีหน้าอ่อนลง รอยยิ้มบางๆปรากฏบนริมฝีปาก เหมือนคลายความเจ็บปวดที่สะสมมานาน ประธานสาวยกมือแตะจี้ในมือของชายคนนั้น ความอบอุ่นผ่านมาถึงหัวใจเธอ เหมือนสัญญาที่หายไปนานได้กลับคืน แสงแดดสาดเข้ามาในห้องประชุม อบอุ่นและสว่างไสว ความตึงเครียดและความลับทั้งหมดถูกลบล้าง เหลือเพียงความเข้าใจ ความผูกพัน และโอกาสใหม่สำหรับทุกคน ประธานสาวหันไปมองแม่บ้านอีกครั้ง พยักหน้าอย่างเงียบๆราวกับบอกว่า ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างฉันเสมอมา ชายชาวต่างชาติยิ้มอีกครั้ง แม่บ้านเช็ดน้ำตา และประธานสาวยืนตรง เต็มไปด้วยความสงบ พร้อมก้าวเข้าสู่อนาคต อนาคตที่ไม่มีความลับมาขวางทาง และเต็มไปด้วยความหวังใหม่ เรื่องราวทั้งหมดจบลงด้วยความเข้าใจ ความรัก และความสงบในหัวใจของทุกคน อดีตถูกเยียวยา และชีวิตเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคงและสง่างาม